ตัดเงินผ่านบัญชีทุกเดือนเราไม่ต้องมานั่งบริจาค สัญญาปีหนึ่งมีสัญญาด้วยงงนะ หักเดือนละประมาณ700ใครเคยเจอบ้างเดิน BTS อยู่ดีๆ คือแบบขอรับบริจาคแบบว่าขอตัดรายเดือนได้ไหม ผ่านบัญชีหักบัญชีสัญญา12เดือน กูแบบช็อกแป๊บ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันนั้นนะคือกูไปทำพิโคแถวแถวสุขุมวิทใช่ไหมพอทำเสร็จปุ๊บน่าจะประมาณ6 โมงแล้ว แล้วคือหน้านี่กูในแสบมาก แบบอยากกลับบ้านเร็วๆ เจอน้องคนหนึ่งคือเขาดักกูไว้ คือเขามองกูมาตั้งแต่ไกลแล้ว เขาก็เรียกกู กูก็ถามว่ามีอะไรเหรอคะ แล้วเขาก็บอกว่าแป๊บนึงได้ไหมครับ พอดีว่ามีอะไรอยากอธิบายให้ฟัง ขออยู่ช่วยฟังสักแป๊บนึงได้ไหมสัก5 นาที กูก็ โอเคโอเคค่ะ ไม่นานใช่ไหม คือมีอะไรให้ช่วยตอนแรกอ่ะ กูอะคิดว่าเป็นนักศึกษาจะมาขอทำแบบสอบถามอะไรแบบเนี้ย กูก็เป็นคนแบบว่า จะพูดว่าใจดีก็เขินตัวเอง คือก็อยากช่วย ถ้า5 นาทีก็คงไม่เป็นไร แต่คือหน้ากูเนี่ยคือแบบแสบไปหมดแล้วอะมึง แล้วทีนี้ กูก็ ฟังฟังฟังพอ5 นาทีผ่านไป10 นาทีผ่านไป ตอนแรกน้องเขาก็เริ่มอธิบายบริษัทตัวเองว่าเนี่ยน้องเขา มาจากบริษัทตืดๆเป็นการช่วยเหลือเด็กบนดอย ซึ่งรู้ไหมว่าเด็กบนดอยไม่มีสัญชาติเยอะมาก เราก็จะเอาเงินตัวเนี้ยไปช่วยเหลือต่างๆ อ่ะพอฟังฟังไปกูเริ่มเจ็บหน้ามาก กูก็เลยเริ่มสรุปกูบอกว่า น้องพอดีว่าพี่เจ็บหน้ามาก ถ้าจะขอรับบริจาคอ่ะพี่ขอบริจาค100ได้ไหม แล้วพี่ขออนุญาตไปก่อน คือพี่เจ็บหน้าไม่ไหวแล้ว นางก็บอกว่าพี่เจ็บหน้าเหรอครับ คือแบบโทษทีนะครับ แต่มึงคือหน้ากูแบบเลือดไหลเต็มไปหมดแล้วจ้านางก็บอกว่า คือเนี่ยก็มีพี่สนใจเป็นแพ็กเกจตัวไหนกูเริ่มแพ็กเกจอะไรวะ อ๋อเนี่ยมีแพ็กเกจ ตัดเงินผ่านบัญชีทุกเดือนเราไม่ต้องมานั่งบริจาค everything กูก็แบบ เฮ้ย ไม่อยากทำแล้วว่าในใจแต่ในใจก็ยังทนฟังอยู่ นางก็บอกมี เออเดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่ กูบอกว่ามีถูกสุดไหมคะ เดือนละเท่าไหร่ กูก็คิดว่า ถ้ามันตัดเดือนละ100เดือนละ200ก็ สัญญาปีหนึ่งมีสัญญาด้วยงงนะ คือขอบริจาคแต่มีสัญญาด้วยกูเป็นคนหัก ไม่ใช่จ้าสรุปคือสัญญาปีหนึ่งหักเดือนละประมาณ700คือแบบ มึงเดือนหนึ่ง700มันเยอะนะสำหรับคนที่แบบว่ามีเงินเดือนไม่เยอะอ่ะ กูก็แบบ สุดท้ายไม่ทำแล้วค่ะไม่เอาค่ะ ขอคือจากที่ฟังอยู่ตั้งนานคือกูบอกว่าไม่ค่ะน้องพี่ไม่ทำแล้วพี่เจ็บหน้ามากพี่ขอไปก่อน แล้วน้องมันก็ทำหน้าเหมือนแมสกู มึงคือกูปฏิเสธมาตั้งแต่แรกแล้วอะว่ากูไม่อยากทำกูไม่สนใจแล้วคือเวลาเรียกใครช่วยดูหน้าก่อนไหมว่าเขาพร้อมที่จะรับฟังหรือเปล่า คือเจอแบบนี้หลายรอบมาก วันนั้นก็เจอที่สีลมไปเดินสีลมอยู่แล้วมีอยู่ๆมีแก้วมีตุ๊กตาส่งมาให้แบบเนี้ยอยู่ๆคือยังไม่ได้ขออะไรเลยนะยัดใส่มือปุ๊บ กูก็งงว่าอ้าวยัดใส่มือกูทำไมแล้วก็บอกกูว่าร่วมทำบุญหน่อยค่ะครูบอกว่า อ๋อค่ะได้ได้100ได้ไหมคะทำ100ได้ไหมไม่ได้ค่ะจริงๆเรามีเซตโปรโมชั่นค่ะเป็นแก้วน้ำและตุ๊กตา500 บาทนี่ กูว่าแบบ เออไม่ค่อยมีเงินเลยอะค่ะเออ สามารถเป็นบริจาคเป็นเงินแทนได้ไหมอะ ไม่ได้จริงๆค่ะนี่เซตถูกแล้วเป็นแก้ว ตุ๊กตา500เลยนะกูอะ งั้นขอคืนค่ะไม่ทำค่ะ มึงเดี๋ยวนี้คือเราจะทำบุญสักทีคือมันต้องมีราคากำหนดแล้วหรอเราไม่สามารถทำ100 บาทแบบนี้ไม่ได้หรอคือ100มันก็เยอะนะมึง ระวังดีๆนะคือไม่รู้อะคือ แปลกๆอะคือกูก็ไม่รู้ว่าเขาไปบริจาคจริงหรือไม่จริงหรือว่า ยังไงอะแต่กูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคตรงที่มันยัดเยียดการบริจาคให้คนอื่น